สวัสดีค่ะ มาพบกับกินอยู่แบบบ้านๆ Preeya chanel ค่ะพี่น้องวันนี้สภามากินยำเล็บมือนางเนาะค่ะพี่น้องเป็นยำแบบไทยๆเลยค่ะบ่ได้ใส่น้ำปลาลงปลาร้าใส่อหย่างเลยค่ะพี่น้องบีบมะนาวค่ะ ใส่พริกนะคะพี่น้องแล้วก็ใส่พริกผงน้ำนะคะ ก็จะมีหอมใหญ่มะเขือเทศค่ะพี่น้องแล้วก็จะมีกระเทียมโทนนะคะพี่น้องกระเทียมดองค่ะ นี่ค่ะเสียดายมันเหลือค่ะพี่น้องแล้วก็มะเขือเทศแล้วก็เห็ดหูหนูเนาะค่ะพี่น้องก็สรุปมากินกับฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ให้นำเด้อค่ะ มาค่ะที่นี่มากินด้วยกันผักก็จะมีผักกาดหินแบบปลอดสารนะคะพี่น้องนี่ค่ะเป็นหูพุ่นเลยค่ะ แล้วก็หัวไชเท้าแล้วก็บักแตงค่ะพี่น้อง มาค่ะ ขออนุญาตใส่มือค่ะพี่น้อง อืม ผักกาดหินกับยำหนูบ่ได้เคยกินเลยพี่น้องหนูสลองก่อน จะให้กินมาเบิดจะบากันด้วยค่ะพี่น้อง เพราะว่ากินมันฉุน ขออนุญาตใส่ตะเกียบน้ำด้วยค่ะ ทั้งช้อนทั้งมือทั้งตะเกียบนะคะพี่น้อง ประเภทยำนะคะพี่น้อง หนูสมากินกับหัวไชเท้า คำใหญ่ๆค่ะ อืม แซ่บผัก พี่น้องอาจจะเห็นสีสัน บ่เป็นตาแซ่บเลยค่ะพี่น้อง แต่ว่า น้ำแดงแซ่บค่ะ โทรศัพท์หนูมันขาว มันบ่คมชัดปานใด สมราคามันค่ะพี่น้อง ว่าสิ บ่ใส่มือสิใส่ตะเกียบก็คีบบ่ขึ้น อิหยังก็บ่คือมือหยุมเลยค่ะพี่น้อง ลองกินมึงเด้อค่ะพี่น้อง ผู้ใดที่กินยำแล้วลองกินหัวไชเท้าเบิ่ง ต้องสดๆใหม่ๆ หอมใหญ่สดๆ อืม พี่น้องจะว่ากินยำใดคือข้างอื้อ <laughs> ข้างเผ็ดทั้งแซ่บ ตัวจริงหนูบ่ได้ขาวจังซี่เลยค่ะพี่น้อง กล่องมันสีมันงามมันก็เริ่มเบิ่ง เหมือนคนงามขาวผ่องเลยค่ะ รับรองว่า ไปเห็น ข้างนอก ตัวจริงๆอะ พี่น้องสิจำบ่ได้ ย่างกายเสยเลยสะบหู <laughs> คนละคนเลยล่ะค่ะพี่น้อง โทรศัพท์ดีบ่ต้องไปฮอดเกาหลีก็ได้ค่ะงามขาวผ่องค่ะ เล็บมือนางแกะเอง ต้มแบบว่า เอาบ่เปื่อยปานใดค่ะ แล้วก็แช่เบกกิ้งโซดาแล้วก็มาแกะค่ะพี่น้อง นี่ค่ะแต่ว่าหนูบ่ค่อยมักกินหลายหนูเฮ็ดมาแปดชิ้นไก่สี่โตแล้วเนาะค่ะพี่น้อง เพราะว่าหนูว่ากินหลายๆมันเลี่ยน มันออกเลี่ยนๆจังได๋บุหนูก็บ่ฮู้นะคะพี่น้องหนูกินได้ประมาณนี้ค่ะ ช่วงนี้อาจจะมีคลิปกินดูอยู่พี่น้องเพราะว่ากับข้าวก็ คนน้อยลงแล้วก็ แม่จะได้อะก็เริ่มลดปริมาณอาหารนะคะก็จะเน้นกินของเจ้าของละทีนี้ มาค่ะ สิ่งสุดท้ายแฟนรอ ไปละค่ะพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าเมนูอาหารคือเก่านะคะพี่น้องผู้ใดอยากหูอีหยังหรืออยาก ถามหยังก็เม่นมาได้นะคะพี่น้องส่วนสำหรับพี่น้องทั้งแฟนเพจเนาะค่ะหนูช่วงนี้บ่ค่อยได้ไลฟ์สดนะคะบ่มีเวลาเลยค่ะพี่น้องแม่ที่หนูดูดูแลอยู่นะคะผู้เฒ่าค่ะ แล้วบ่ค่อยมีแฮงแล้วเกิดเบื่ออาหารค่ะพี่น้องก็เลยจะเฮ็ดจั่งใดคุมกินก็บ่กินบ่หยังค่ะก็เลย ผู้เฒ่าเก้าสิบสองเนาะค่ะพี่น้องก็ท่านับวันรอ ถ้ามื้อใดเราเป็นอิหยังไปนี่หนูก็เสียใจอยู่ค่ะพี่น้องเพราะหนูอยู่กับลาวมาแต่น้อยตั้งแต่อายุสิบสี่ค่ะพี่น้องจนสี่สิบตอนนี้สี่สิบแล้วค่ะพี่น้องคิดเบิ่งเอาความรักความผูกพันเนาะค่ะพี่น้อง ก็มีบ้างเนาะค่ะแต่วันหนึ่งถ้ามีอิหยังเกิดขึ้นกะเราก็อยู่จนฮอดเก้าสิบสองแล้วก็คิดว่าคุ้มค่าแล้วเพราะว่าเฮานี่สิอยู่ฮอดคือลาวบ่เก้าสิบสองนี่ค่ะพี่น้องเนาะค่ะเอาล่ะจ้าไปละค่ะพี่น้องพ้อกันคลิปหน้าเป็นเมนูอาหารคือเก่าเนาะค่ะมาเบิ่งว่า จะเป็นอิหยังค่ะแต่สลงเสาแรงเสาแรงนะคะพี่น้อง มีให้ลุ้นตลอดค่ะ อาหารหวานอาหารคาวหรือคลิปกินเนาะค่ะอาหารอีสานมีให้ลุ้นเบิดเนาะค่ะพี่น้องมาเบิ่งกันค่ะขอบคุณหลายๆที่เข้ามารับชมค่ะสวัสดีค่ะ